โทนี่ แครกก็เป็นศิลปินระดับโลกคนหนึ่งนะครับที่มีผลงานเกี่ยวกับงานประติมากรรม แล้วก็ติดตั้งในที่สาธารณะ
โทนี่ แคร็ก ประติมากรชื่อดังชาวอังกฤษ ผู้สร้างสรรค์ผลงานซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เพื่อสร้างภาษาประติมากรรม ที่ทั้งล้ำสมัยและโดดเด่นเฉพาะตัว
เขามองโลกในมุมกว้างมากนะครับแล้วเขาก็มองว่าศิลปะเนี่ยให้อะไรกับสังคมให้อะไรกับชีวิต ศิลปะเนี่ยมันเป็นอะไรที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัวค่อนข้างมาก แต่ในเวลาเดียวกันเขาบอกว่าศิลปะเนี่ยให้อะไรกับผู้ดูอย่างมากมาย เขาเน้นย้ำในเรื่องของความเป็นอิสระในการแสดงออกนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่เขายืนหยัดมาตลอดนะครับในเรื่องของการทำงานแล้วก็ให้กำลังใจนะครับผู้ที่สนใจศิลปะและศิลปินในการทำงานอย่างอิสระแล้วก็เป็นตัวของตัวเองด้วยครับ โทนี่ แครกก็ได้มาบรรยายให้เราฟังเรื่องของประวัติความเป็นมาในการทำงานของเขาเล่าถึงประสบการณ์ที่มากมายหลากหลายทำให้ผู้ฟังเนี่ยได้องค์ความรู้อย่างเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็พูดถึงงานที่เขามาติดตั้งที่พื้นที่ใหม่ของเราก็คือ One Bangkok ด้วย
ผลงานเหล่านี้ชวนให้นึกถึงรูปแบบทางธรณีวิทยาตามธรรมชาติ แสดงให้เห็นการเคลื่อนไหว และความคงทนขององค์ประกอบที่ติดอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนรูปที่สื่อถึงความลื่นไหลของโลหะหลอมเหลว
ก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างใหญ่มาก ทำด้วยสเตนเลสสตีลนะครับเป็นโลหะซึ่งเป็นผลงานที่จะติดตั้งถาวรที่ One Bangkok ด้วยครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน